คลิปนี้ครูปุ๊กจะมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่านิทานให้ลูกฟังนะคะ คุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ทราบอยู่แล้วว่า นิทานเป็นสื่อส่งเสริมพัฒนาการที่สำคัญมากเลยสำหรับลูก เพราะใช้พัฒนาได้ทั้งภาษา จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และบางบ้านใช้นิทานในการปรับพฤติกรรมลูกด้วยนะคะ เพราะว่าลูกเชื่อตัวละครแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในนิทาน อย่างไรก็ตามครูปุ๊กยังรู้สึกเป็นห่วงว่าคุณพ่อคุณแม่ แม้จะทราบถึงประโยชน์ของนิทาน แต่ว่ายังเล่านิทานให้ลูกฟังความถี่ต่อสัปดาห์น้อยอยู่ค่ะ ครูเลยอยากจะใช้โอกาสนี้ในการพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะว่า ท่านจัดสรรเวลาในการเล่านิทานให้ลูกฟังเถอะค่ะ มันไม่ได้ใช้เวลาเยอะ วันหนึ่งประมาณ 15 นาทีเท่านั้นนะคะ อาจจะเล่า 1 เรื่องหรือว่า 2 เรื่องก็ตาม และหัวใจสำคัญในการเล่านิทานน่ะ มันไม่ได้อยู่ที่การที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องมาทำเสียงสองเสียงสามหรือว่าจะต้องมาแสดงอารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆ ที่มันเด่นไปมากกว่าเนื้อเรื่องหรือตัวละครที่อยู่ในนิทานนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ลูกจะได้รับเมื่อท่านเล่านิทานให้ลูกฟังคือ ความอบอุ่นใจของเด็ก การที่เด็กรู้สึกว่าเขาเป็นที่รัก เขามีความสำคัญ และจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูกเนี่ยมันดีตั้งแต่ที่ลูกเป็นเด็กๆ ต่อให้คุณแม่อ่านผิดๆถูกๆนะคะ ผันเสียงวรรณยุกต์ผิดๆถูกๆก็ตาม ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเลย หัวใจหลักจริงๆอ่ะเด็กเขารู้สึกว่าเขาได้นั่งอยู่ใกล้ชิดแม่ บางทีนั่งอยู่บนตักแม่ นั่งอยู่ในก้อมแขนอันอบอุ่นของแม่ ต่อให้เรื่องมันน่าเบื่อขนาดไหน เมื่อได้มาอยู่ในอ้อมกอดของแม่ ได้มาฟังแม่เล่า ภาพที่ตรึงอยู่ข้างหน้า น้ำเสียงของแม่ที่ได้ยินผ่านหูของเขาเนี่ยแหละค่ะ มันสร้างคุณค่าทางใจให้กับลูกได้มากมายเหลือเกิน ซึ่งใช้เวลาไม่นานค่ะ วันหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีก็เพียงพอแล้วนะคะ ผลที่ได้รับกลับมามากมายมหาศาลเหลือเกิน จะเป็นความทรงจำในความรู้สึกที่อยู่ในหัวใจของลูกเนี่ยไปอีกตราบนานเท่านาน